สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
เป็นัยังไงบ้างคะเป๊กผลิตโชค
บ เป๊กผลิตโชคครับ
ครับผมเป็นไงบ้างกับนี่เลยตัวใหม่เนาะเป็นซีซั่นที่สองแล้ว
จำได้ไหม ใช่ครับชื่อซีซีซีซั่นนี้ชื่อตามรอยพระราชาครับ
ค่ะพูดถึงนิดนึงเนาะโหบอกว่าได้มีแบบว่าการพระราชกรณียกิจของในหลวงด้วย
อือฮึ ใช่ครับก็คือเหมือนซีซั่น ที่ผ่านมาเราก็จะพาน้องๆไปเที่ยวตะลุย พบกับความสนุกรอบโลกนะครับแต่ว่าซีซั่นนี้จะพิเศษขึ้นมาตรงที่เราจะ นำเสนอเรื่องของพระราชกรณียกิจของในหลวงของเรานะครับที่ท่านได้ทรงทำเพื่อพวกเราว่ามีอะไรบ้างและสิ่งที่ท่านทำเนี่ยบางอย่างเราอาจจะเคยได้ยินแต่เราไม่ค่อยเข้าใจใช่ไหมครับเราก็จะนำเสนอ เรื่องของเนี่ยแบบเนี้ยผ่านการ์ตูนแบบให้น้องๆรุ่นใหม่ได้เข้าใจง่ายๆง่ายครับ
ก็จะเข้าถึงได้ง่ายขึ้นด้วยเนาะสำหรับน้องๆหนู
อย่างผมจริงๆตอนแรกก็แอบไม่ค่อยทราบว่าจริงๆแล้วอย่างโครงการแก้มลิงคืออะไรเคยได้ยิน
ๆเคยได้ยินแต่เราอาจจะไม่ได้รู้ว่าแบบ
ไม่รู้พี่รู้ไหมครับ
ก็เป็นการกักเก็บกักเก็บน้ำ
อ่าใช่แต่ก็ยังไม่รู้ดีเทลมากใช่ไหมครับพอมาพากย์การ์ตูนเรื่องเนี้ยทราบเลยเพราะเขาจะอธิบายไว้อย่างครบถ้วนเลยและแบบง่ายๆให้น้องๆได้ชมกัน
ค่ะถือว่าเป็นแบบโอ้โหล้นล้นพ้นเลยไหมคะได้ทำกับงานนี้เนาะ
เป็นถือว่าเป็นเกียรติมากๆเลยนะครับที่ได้มีโอกาส เป็นส่วนหนึ่งของการ์ตูนเรื่องนี้นะครับเป็นอะไรที่ภูมิใจมากๆครับ
ก็ยังอยู่กันครบหมดหมดเลยเนาะน้ำชงน้ำชาน้ำแก้ว
ยังอยู่ ยังอยู่ครบครับพี่พี่พีเคที่เป็นนกก็ยังอยู่ครบเหมือนกัน
ค่ะได้ร่วมงานกับพี่เบิร์ดอีกแล้วเนอะเป็นไงบ้างคะ
ใช่ ได้ร่วมงานกับพี่เบิร์ดอีกแล้วก็ตื่นเต้นนะครับ
ก็ยังตื่นเต้นอยู่
ยังตื่น ก็ยังคือตื่นเต้นแหมพี่เบิร์ดทั้งคนใช่ไหมครับ
ค่ะ
ยังตื่นเต้นทุกครั้งนะครับแล้วก็แต่พี่เบิร์ดก็ให้กำลังใจแล้วก็เป็นกันเองกับน้องๆอะไรเงี้ยแล้วคอย เขาเรียกว่าสอนน้องๆหรือถ้าเกิดตอนไหนน้องๆเครียดน้องๆแบบตื่นเต้นก็จะช่วยแบบปลอบอะไรเงี้ยช่วยแบบให้กำลังใจอะไรเงี้ยครับ
ค่ะก็ยังน่ารักเหมือนเดิมเนาะพี่เบิร์ดเนาะ
น่ารักมากเสมอต้นเสมอปลายตลอดเวลาคือ ดีมากกับทุกคนเลยครับ
อืมแล้วเพลงของเราล่ะคะจะได้ฟังได้ยินกันเมื่อ
ได้ยินแล้วครับตอนนี้คือเป๊กก็มีเพลงใหม่ออกให้ทุกคนฟังกันแล้วนะครับชื่อถูกคนแล้ว
ถูกคนแล้วปล่อยเรียบร้อยแล้วตอนนี้
ปล่อยเรียบร้อยนะครับเราปล่อยเพลงมาได้ประมาณเกือบหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับแล้วก็มิวสิกวิดีโอเพิ่งจะ on air ไป วันที่ วันที่เมื่อวันเมื่อเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับสองวันละ
อืมกระแสตอบรับเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ กระแสตอบรับดีมากเลยครับแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะครับ ดีใจมากนะครับที่ทุกคนให้การต้อนรับดีขนาดนี้
การกลับมาแบบอีกรอบ
ใช่ครับ ใช่ครับก็รู้สึกขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ให้การต้อนรับไปขนาดนี้ก็ เพลงนี้ใน YouTube คนก็มีคนชมเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับยังไงก็ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ชมมิวสิกวิดีโอของเป๊กเนี่ยก็ลองเข้าไปได้ที่ YouTube ไป search คำว่าถูกคนแล้ว หรือไม่ก็ดูตามช่องของ Grammy นะครับ แล้วก็ฝากพี่ๆทีวีพูลเปิดด้วย <laughs> โปรโมทด้วยครับ
เป็นเพลงเพลงประมาณไหนคะช้าเร็ว dance dance ไหม
เป็นเพลงช้า medium นะครับ แล้วก็ จะมีกลิ่นอายของความเป็นป๊อปยุค เก้าสิบ อะไรเงี้ยคือจะย้อนยุคนิดนึงเพราะเป๊กก็อยากจะ
อ๋อ
หาอะไรที่มันแปลกแตกต่างให้ทุกคนได้ฟังกันอะไร
คือแบบไม่โหยไม่อะไรกันแล้ว <laughs> ไม่ไม่กันแล้ว
<laughs> ก็มีบ้างครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่ว่าเพลงนี้มันก็จะออกแนว ฟังง่ายๆ สบายๆ อะไรเงี้ยครับ เนื้อหาติดติดหูง่ายอะไรเงี้ยครับ คิดว่าทุกคนน่าจะชอบกันครับ
ค่ะจะมีเต้นไหมคะในนั้นเรา
เต้นเต้นครับ มันก็จะเป็นอะไรที่แปลกใหม่เป็น เอ็ม วี ขาวดำแล้วก็เต้นกับขาไมค์
อ๋อ
เหมือนเหมือนเหมือนบอยแบนด์สมัยก่อนอะไรเงี้ยครับ
ถ้าว่าถ้าไม่เต้นก็ไม่ใช่เป๊กเนาะ
นิดนึงนิดนึงครับเดี๋ยวนี้ก็เป็นเป็นเพื่อนชินก็ต้องมีเต้นบ้าง
เออเออ เห็นบอกว่าจะมีอาจจะได้ทำงานร่วมกันเขามาช่วยเราด้วยใช่ไหมคะชิน
ใช่เขามาช่วยไปแต่งเพลงก็แต่งร่วมกันในอัลบั้มนี้ครับ เพราะว่าเหมือนกับว่าเป็นเพื่อนกันแล้วก็เป็นคนที่ฟังเพลงสไตล์เดียวกันเหมือนรู้ใจกันก็มาช่วยกัน แล้วก็แบบโอ้โหเพลงนี้ออกฝรั่งมาก
โอ้ค่ะจะมีการแบบว่ามา feat เฟิร์สกันไหม
ไม่ครับไม่ให้มา
ทำไมล่ะ
ต้องจ่ายค่าตัวชิน <laughs> ขอร้องคนเดียว <laughs> อ๋อหมายถึงว่าเพลงอื่นอาจจะมีเพลงอื่นอาจจะมีแต่เพลง เพลงที่ชินแต่งกับเป๊กเนี่ย ก็เป๊กร้องคนเดียวครับเดี๋ยวชินร้องเพราะกว่า
ก็จะเป็นเป๊กเป็นคนเดียว ค่ะได้ร่วมงานกันก็ happy เพราะสนิทกันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ค่ะซิงเกิลถัดไปดูไว้หรือยังว่าจะปล่อยเป็น
ถ่าย เอ็ม วี เสร็จแล้วครับอืม
อ๋อ เพลงช้าเพลงเร็วคะ
เพลงช้าครับแต่ยังไม่บอกดีกว่าตอนนี้ให้ทุกคนลองไปฟังถูกคนแล้วก่อน
ค่ะอัลบั้มเต็มก็
อัลบั้มเต็มก็จะวางแผงวันสิ้นเดือน พฤษภาครับ
ค่ะสามารถติดตามได้เนาะ
ติดตามได้ครับฝากด้วยแล้วกันนะครับ
ฝากนิดนึงค่ะคุณถึงแฟนๆทีพูนิดนึง
ครับผมยังไงก็หายไปนานอย่าเพิ่งลืมไปนะครับตอนนี้ไปกลับมาแล้วนะครับลองติดตามอัลบั้มของไปกันดูนะครับออกมาแล้วครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ